และหมั่นไส้เขมรจริงๆครับมาทำแอคมาทำถ่ายคอนเทนต์ นะครับ ทำเป็นมาฮึดฮัดนะฮะมาฮึดฮัดแสดงความเก่ง อีกคนแม่งก็ใส่รองเท้าแตะ นะครับใส่รองเท้าแตะมาทำยกโทรศัพท์ถ่าย หมั่นไส้เข้ามาไอ้นั่นนะตุยก่อนนะไอ้คนที่ถ่ายโทรศัพท์อะตุยก่อนและไอ้แก่นั่นนะ ไอ้จ่าสักกระเบือน่ะ อายุก็เจ็ดสิบสองปีแล้วที่ทำเป็นเอามืออยู่ในโก่งไกถือ อาร์ พี จี ชี้ขึ้นฟ้าเนี่ยนะครับ ผมว่ามันทำแอคครับทำฮึดฮัด จริงๆเนี่ยผมว่าไอ้เหี้ยนี้ไม่ได้ง้างนกครับไอ้ อาร์ พี จี มันต้องง้างนกก่อนนะครับ ง้างนกก่อนไอ้นี่คงยังไม่ได้อาง้างนกแล้วครับ นะ หรือง้างนก มันก็ทำเป็นอย่างเงี้ยถ้าไม่งั้นมันกลัวไง เดี๋ยวเกิดมึงถอยหลังทำท่าถอยหลังไปสะดุดลั่นนะมึงใส่พวกเดียวกันนะครับ ไอ้ อาร์ พี จี เนี่ยเวลาจะยิงเนี่ยมันต้องดูข้างหลังด้วยนะครับ มันต้องดูข้างหลังนะครับ มันต้องอยู่ข้างหลังนะครับเพราะมันจะมีไฟพ่นออกข้างหลังอะฟืบเข้าไปที่มันถือเนี่ยมันไทย ของจีนนะครับเลียนแบบ อาร์ พี จี เจ็ด ของรัสเซีย เมื่อก่อนผมใช้ อาร์ พี จี เจ็ด อยู่ครับ แต่มันหนักนะครับแต่เวลาทำงานจริงๆภารกิจตำรวจมันไม่ได้รุนแรงอย่างนั้นผมก็ใช้ อาร์ พี จี สอง อาร์ พี จี สอง จะเบาหน่อยนะครับ สำหรับยิงใส่บ้านคนร้ายไง นะฮะแต่ทหารนี่เขาก็จะไม่ค่อยใช้ อาร์ พี จี สอง ครับเขาไป อาร์ พี จี เจ็ด นะ เอาไว้ไปยิงรถถัง ปะทะกันอย่างนี้มันก็ พอสู้ได้นะพวกทหารราบ ทหารพรานที่ปะทะกันเนี่ย แต่ว่า ภูมิประเทศมัน ถ้ากดกันได้ปืนใหญ่แล้วนะ มันสู้เราไม่ได้ครับพอขึ้นไปชั้นปืนใหญ่นะ สู้กันไม่ได้แม่ทัพภาคสองท่านก็บอกแล้วว่าไม่เกินสามวันนะครับ ไม่เกินสามวัน ผมว่าไม่ใช่ไม่เกินสามวัน เกิดปะทะจริงๆกองทัพอากาศต้องบอม ไอ้ฮุนเซนกับลูก ต้องไปบอมที่โน่นเลยครับเครื่องบินนะครับเครื่องบินบอมเลย ต้องบอมครับน้องไม่ใช่ว่าพี่เรวัตบ้าสงครามมายุนะ ต้องไปบอมจบ ต้องไปจบที่โน่นนะครับ เรามาพิกัดได้เรามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยเรารู้อยู่แล้วนี่ เรารู้อยู่แล้วนี่ครับว่า ไอ้ผู้นำมันไอ้ผู้บัญชาการทหารใน บี เอส คิว อ่ะ ผู้บัญชาการกองกำลังบาร์บีคิวอยู่ตรงไหนไอ้นั่นคือมือขวาฮุนเซน ที่มันตั้งมาเป็น องครักษ์มันนะครับ แล้วก็ไอ้ฮุนเซนแล้วก็ลูก ต้องไปบอมโน่นเลยครับ มีกี่ลำของเรามีกี่ลำก็ไปโน่นเลย ฟืดไอ้ไอ้แถว ปราสาทต่างๆนี่ให้กองทัพบกเขา ดวล ปืนใหญ่กันไปปึ้งปั้งปึ้งปั้งสนุกวันสองวันนะครับ วันสองวัน นะครับวันสองวันไม่เกินสามวันนะครับ ดวลปืนใหญ่กันไปรถถังกันไปอะไรไปนะครับแต่กองทัพอากาศคือผู้พิชิต เป็นราชาแห่งสนามรบแทน ทหารปืนใหญ่เลยนะครับบอมแม่นโน่นเลย การรบไม่มีขอบเขตเขตแดนอยู่แล้วนะครับ ไปพนมเปญเนี่ยบอมให้ฮุนเซนเนี่ยนะฮะต้องจัดการครับมันจะได้หมดเสี้ยนหนามประเทศไทยสักทีนะ อิสราเอล กับอิหร่านมันยังบอมใจกลางเลย นะครับ ในเมื่อจะทำสงครามกันไม่ญาติดีกันมันก็ต้องฟาดกันครับ ต้องฟาดกันต้องไปปูพรมในโน้นน่ะ เลือกเป้าหมายทางทหาร นะครับอย่าไปโดนพลเรือนเขานะครับ เลือกเป้าหมายทางทหารนะครับ เราต้องจัดการให้คนสั่งการไง นะฮะ จัดการให้ฮุนเซนให้ได้นะครับฮุนเซนกับไอ้ลูกชายที่เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ มา ผมว่าไม่เกินวันเดียวแม่นขอเจรจาแล้วนะครับ นะครับร้องโอดโอยแล้ว แล้วมันไม่มีใครเอาประเทศไทยไปขังคุกได้หรอครับ เรานะประทานโทษนะถ้าผมเป็น นั่นนะผมจะไปเรียกร้องไอ้เกาะกงนะ เกาะกงที่ขีดเส้นน่ะ เขาขีดเส้นไปตั้งครึ่งเกาะนะ เราไปเรียกร้องดินแดนไทยเรามาตกลงกันแล้วคุยกันแล้วเนี่ยไอ้ห่าเกาะกงเนี่ยเป็นของกูตั้งครึ่งเกาะ นะครับ ไปเรียกร้องตรงนั้นเลย ส่วนไอ้พระตะบองเสียมราชศรีโสพลเนี่ยเจรจาฝรั่งเศสตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสและยกให้มันไปแล้วเนี่ย ก็ไม่เป็นไร เขาพระวิหารผมก็ไม่ทวงคืนในเมื่อศาลโลกตัดสินแล้วก็ให้มึงปีนเข้ามา ไอ้ฮุนเซนมึงลองมากราบเขาพระวิหารที่กูไม่ให้เข้าเขตประเทศไทยเนี่ย จะดูว่ามึงจะขึ้น บันไดขึ้นมากราบไอ้ปราสาทเขาพระวิหารมึงได้ไหม ก็สงสัยจะต้องชักลอกขึ้นมาละมั้งนะครับ แต่เกาะกงเนี่ยเส้นตอนเจรจากันเนี่ย ไอ้จากเส้นเขตแดนเนี่ย เป็นของไทยครึ่งหนึ่งนะแต่มึงฮุบไปหมดอ่ะ ฮุบไปหมดอ่ะเนี่ยไปทวงเกาะกงมาครึ่งหนึ่งเลย นะครับ และปล่อยเขาพระวิหารโทรมแล้วพังแล้วเป็นซากแล้ว เขาพระวิหารเป็นซากไปแล้วนะครับเป็นซากไปแล้ว เมื่อก่อนผมก็ ผมเคยไปเจอตัวฮุนเซนนะ สมัยผมยังเป็นสารวัตรด่านมะขามเตี้ย เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ผมไปล่อซื้อกระสุนอาก้า จากลูกน้องไอ้ฮุนเซนเนี่ยนะครับ ตอนนั้นผมไปผมจำชื่อไม่ได้นะครับแต่ว่าตอนนั้นมันยศพันเอกนะฮะ ไปล่อซื้อสองแสนนัดเลยนะครับสองแสนนัดเลยเกือบจะสำเร็จอยู่แล้วมันเอาขึ้นรถจอไม้มาให้ผมแล้วนะครับ บังเอิญมีใครไปทำไม้ก็ไม่รู้แถวกาญจนบุรีเสือกไปบอกว่าไปเจอผมมันก็เรียกผมอ้าวสวัสดมายังไงดีใจ โอ้โหมันขึ้นลำอาก้าเลย นะครับขึ้นลำอาก้าจะกดผมสิผมเลยต้องโดดหนีเข้าด่านเมื่อก่อนด่านเป็นไม้กั้นไม้ยกอย่างเงี้ยฮะไม้ยกกับผมโดดพุ่งข้ามมาประเทศไทยเลย นะครับ ฮุนเซนลองนึกดูสิว่ากูรูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยที่ไปช่วยมึงแต่งปืน เอ็ม หกสิบ ไง นะครับ ตอนนั้น เอ็ม หกสิบ มึงพังไง นะครับพังไง พังไงนะครับพัง แล้วก็ มันทันสมัยด้วยนะ มันเอามีดไอ้นั่นน่ะมีด Victorinox อ่ะมีด Victorinox ที่เลื่อนมา กลางมาแล้วเป็นคีมอ่ะ นะครับ ผมยังบอกโอ้ยนี่ไปซื้อมาจากไหนวะเขมร นะครับ แล้วไอ้ ลูกน้องมัน ทำ มันบอกว่าไอ้พ่อค้าไม้อ่ะพ่อค้าไม้ที่ไปสัมปทานทำไม้ใน ในเขมรน่ะ ซื้อมาให้ นะครับ เอ็ม หกสิบ มึงอ่ะมันพังอ่ะใช้ไม่ได้ไงมึงเอามาซ่อมอ่ะ นะครับ ไอ้ผมยังว่าสลักมันไม่มีมันเอาลวดไปแล้วมันก็หมุนหมุนผมยังว่าโอ้มึงใช้ของดีเหมือนกันนี่หว่านะครับ ใช้ครีม มีดไอ้ครีมวิก Victorinox นะครับจำไม่ได้ว่าปีสามอะไรนะครับมาเนี่ยนะฮะ เมื่อก่อนมันเป็นเขมรแดงไอ้ฮุนเซนเนี่ยนะครับ เขมรแดงนะครับ แล้วก็ทรยศเขมรแดงนะครับไป อยู่กับเวียดนาม นะครับ มันไม่ไม่ใช่รบเก่งครับฮุนเซนมันไม่ใช่รบเก่งนะครับ แต่มันฉลาดไอ้ฮุนเซนนี่มันฉลาดมันช่างเจรจา นะครับเจรจา หักหลังนะครับหักหลังชาวเขมรนะครับไปเข้ากับเวียดนาม แล้วก็ไป เอาเวียดนามมายึดเขมรเวียดนามเขาเลยให้ เป็น ตัวแทนเขา นะครับ เป็นตัวแทนเขา ให้ปกครอง เขมร ตอนหลังโดนต่างชาติบีบคั้นเข้าก็เลยเลือกตั้ง เลือกตั้งแพ้ไอ้ฮุนเซนแพ้นะครับแพ้ แพ้ปุ๊บแม่งปฏิวัติเขาเลย ปฏิวัติเลย ใครเป็นอะไรแม่งก็ มันเลือกตั้งแพ้มันหาว่าเขาโกงเลือกตั้ง <laughs> มีนายกรัฐมนตรีสองคนเอ๊ะเป็นประเทศเดียวในโลกมีนายกรัฐมนตรีสองคนนะครับ เพราะไอ้ฮุนเซนเนี่ยแหละครับ เมื่อก่อนคิดว่าเป็นนักรบโอ้โหเพิ่งมารู้ประวัติ เป็นนักหักหลังนะครับเป็นนักหักหลังนี่เองนะครับ ผมไม่ศรัทธาแล้วครับนักหักหลังนะครับถ้าเป็นนักรบเนี่ย ผมยังศรัทธานะ คือแม้แต่จะเป็นศัตรูกันเป็นฝ่ายตรงข้ามกันผมก็ศรัทธา ไอ้เล่าตาราชายาเสพติดเนี่ยผมก็ยังศรัทธาเขาเลยนะครับว่าเจกเป็นนักรบนะครับเจกคืออา อาเป็นนักรบ นะครับผมศรัทธาเพราะเขาอยู่กองพล เก้าสิบสามเก่า นะครับ แล้วก็แตกล่นหนีมาตั้งฐานทัพในประเทศไทย แต่ก็มาค้ายาเสพติดกับไอ้ขุนสา นะครับหลังจากกลับตัวกลับใจแล้วก็มา ช่วยประเทศไทยรบกับผกคผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่เขาค้อนะครับ ผมก็ยังศรัทธาเขานะ ผมก็ยังเออฮุนเซนนี่เขาเป็นนักรบ ที่ไหนได้เฮียเป็นนักหักหลังนะครับเป็นนักหักหลัง นะ แล้วมาทำคอนเทนต์ ไม่เข้าท่าเลย กูว่าเดี๋ยวลูกน้องมึงกับลูกน้องกูอะฉะกัน เด็กมันทนไม่ไหวครับ นะครับเด็กมันทนไม่ไหว นะครับมากวนตีนเรื่อยๆอย่างเงี้ยเด็กทนไม่ไหวเดี๋ยวแม่งก็ นั่น และผมดูนะไอ้จ่าสักกระเบือเนี่ยไอ้จ่าไอ้จ่าสิบโทไอ้จ่าสิบโทสักกระเบือเนี่ยอายุเจ็ดสิบสองอ่ะ เออกองทัพภาคที่สองลองเรียกทหารพรานไอ้พวกทหารพราน เก่าๆเก่งๆเราเนี่ยนะพวกไอ้บัณฑิตพวกไอ้อะไรเนี่ยบัณฑิตคำศรีเมืองอะไปประจำการหน่อยสิ อายุมันยังน้อยนะครับผมยังแค่เจ็ดสิบเนี่ย เรียกเป็นทหารอาสาสมัครประจำการนะไว้ไปลาดตระเวนนะครับ ไว้ไปลาดตระเวนเจอกับไอ้นี่หน่อยนะครับ เจอกับไอ้พวกนี้หน่อย ไม่รู้ทหารไทย พวกนักรบทหารพรานนี่เขา ทำเพื่อชาติบ้านเมืองมานะครับ ออกไปก็แย่เลยนะครับเขาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเพื่อบ้านเพื่อเมืองมาบางคนเสียแขนเสียขานะครับออกไปก็ ไม่รู้มีอะไรให้เขาก็ไม่รู้ บัณฑิตมันยังต้องไปบัณฑิตคำศรีเมืองยังต้องไปขับมอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่เลย นะครับ เรามันไม่ค่อยได้ดูแลกันนะครับ ผมมองอย่างนี้ครับจากใจจริงเนี่ยผมมองไอ้ฮุนเซนเนี่ย มันกะสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งมันกะให้รัฐบาลไทยเนี่ยที่มันปล่อยคลิปมาให้รัฐบาลไทยเนี่ยพังก่อน มันมองว่ารัฐบาลของ ปัจจุบันเนี่ยจะไปไม่รอด มันคาดการณ์นะไอ้ฮุนเซนนี่การข่าวมันดีนะมันเป็นรัฐมนตรีตั้งแต่มันอายุ สามสิบ ต้นๆนะครับอายุยี่สิบกว่าสามสิบมันเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับเพราะนั้นการข่าวมันดีนะครับ มันก็คาดการณ์ว่า รัฐบาลไทยเนี่ยจะไปไม่รอดนะครับข่าวเรื่องคดีความเรื่องอะไรนะครับเรื่องเสถียรภาพอะไรเนี่ย แต่จริงๆผมว่า มันกลัวแม่ทัพภาคที่สอง แม่ทัพภาคที่สองคนนี้ไม่ยอมเลยไง บอกมึงเปิดมาเนี่ย นะครับมึงเปิดมาก็ไม่เกินสามวันจบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ตุยเป็นเบื่อนะครับ ไอ้ฮุนเซนก็จะรอให้แม่ทัพภาคที่สองเนี่ยเกษียณก่อน ผมไม่เปรียบเทียบเหมือนตอนไอ้เล่าตาเนี่ยผมไปล่อซื้อยาเสพติดมันได้กิโลหนึ่งผมออกหมายจับแล้ว ผมจะเข้าไปจับไอ้เล่าตาก็ได้แต่มันก็เจาะผมอยากจะได้สักสิบกิโล พอจับระดับราชายาเสพติดนี่มันต้องเยอะหน่อยไง ผมก็ไปล่อซื้ออีกสิบกิโล ไอ้เล่าตาไม่ยอมส่งนะ มันบอกไอ้เรวัตนี่ไว้ใจไม่ได้รอผมเกษียณ ตอนนี้มันเดือนอะไรเนี่ยขึ้นเดือนกรกฎาสิงหากันยาวันที่สามสิบกันยาเนี่ย มันก็จะรอแม่ทัพภาคสองเนี่ยเกษียณก่อน นี่ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คือมันรอให้มีรัฐบาลใหม่ ถ้ารัฐบาลใหม่เนี่ยมันก็จะเปิดเจรจา มันไม่เสียฟอร์มไอ้ไอ้ฮุนเซนมันกลัวเสียฟอร์มครับ เพราะมันประกาศให้บุกมาแล้วขนทหารมาแล้วมันกลัวเสียฟอร์มคนแก่เนี่ยกลัวเสียฟอร์มไอ้กูรู้ทันมึงนะไอ้ฮุนเซน มึงกลัวเสียฟอร์มนะครับ และรัฐบาลเนี้ย มันคุยกับ นายกก็คุยไม่รู้เรื่อง เพราะว่า เขาปิดด่านเนี่ย หัวใจคือไอ้ฮุนเซนมันพลาดเนี่ยคือเรื่องปิดด่าน ปิดด่านเนี่ยเพราะมันขาดรายได้จากบ่อน รายได้จากไอ้พวกเว็บพนันเนี่ยมันสูญเสียมหาศาล เพราะปิดด่านประชาชนมันเดือดร้อน กระแสชาวบ้านก็ด่ามัน นะครับ มันอดทนอีกสองเดือน ชาวบ้านจะตายช่างแต่ไอ้ฮุนเซนนี่มีแดกทุกมื้อ กินหรูอยู่สบายนะครับกินหรูอยู่สบาย ถ้ามันจะถอนทัพ ประชาชนมันก็จะด่ามันอีกว่ามึงไม่เอาจริงนี่หว่า นะครับมึงไม่เอาจริงนี่หว่า ทั้งไอ้ฮุนเซนทั้งไอ้ฮุนมาเน็ตเลยมันเลยปากดีไง ทำเป็นมันคาดการอยู่เราต้องปิดด่านมันเลยประกาศปิดก่อนเลยทั้งทั้งที่มันจุกอกนะครับ มันจุกอกนะครับ ไทยเราก็บอกก็มึงปิดเองกูยังไม่ได้เริ่มปิดเลย มึงเสือกปิดมึงเองอะนะครับ แต่มันเลยมาพูดประเด็นว่าไทยเนี่ยเป็นคนเริ่มปิดก่อน ไอ้ด่านอื่นกูยังไม่ได้ปิดเลยแต่มึงปิดเองนะ แต่เขาคาดการอยู่แล้วว่าเราจะต้องปิดเพื่อบีบเขาให้ถอนทหาร มันก็ไม่มีทางถอนถ้าถอนเนี่ยกระแสสังคมก็จะด่ามันอีกนะครับตอนนี้เขาด่านะครับ ว่าฮุนเซนเนี่ยมันไม่ได้เป็นเขมรนะ มันเป็นเวียดนาม เชื้อสายมันเวียดนามปลอมตัวมานะครับแล้วก็ไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ย เป็นลูกของ คุณบุรานีเนี่ยเป็นลูกของ ไอ้ผู้นำกองกำลังเวียดนามนะครับไม่มีเชื้อสายเขมรนะครับ เฉพาะปัญหาตัวเฮ้ยฮุนเซนมึงแน่จริงมึงก็ต้องตรวจพิสูจน์ให้ชาวบ้านเขาเห็นที่ นะครับ ตรวจพิสูจน์ให้เขาเห็นนะครับ ฮุนเซนบอกเป็นลูกมันนะแต่มันไม่ยอมตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับแต่ตรวจ ดี เอ็น เอ มันก็รู้แล้วไม่ใช่ลูกฮุนเซน เป็นลูกของคนเวียดนามคนเวียดนามก็จะคือมาต่อต้านไม่เอาไอ้ฮุนมาเน็ต มันไม่มีทางไปครับ มันอดทนเนี่ยกลืนเลือดไปอีกสองเดือนนะครับมันรอว่ารัฐบาลประเทศไทยจะเปลี่ยนหรือเปล่าถ้าเปลี่ยนปุ๊บนะไอ้ฮุนเซนจะแล่นมาเจรจาดีกันนะครับ โอ้ยเขาไม่เชิญผมไปเป็นรองนายก คุมตำรวจหรอก ใครเขาจะให้นักการเมืองนี่เขาเอาโควต้าทางนั้นครับ เขาเอาโควต้าทางนั้นครับเราอย่าไปนั่นเลยนะครับเราก็ เป็นชาวบ้านของเราไปอย่างเงี้ยนะครับ ดีอยู่แล้วนะครับเขาไม่ให้เราแล้วครับมาเนี่ย ท่านเสรีพิสุทธิ์เนี่ย ถ้าเอาท่านเสรีพิสุทธิ์ไปเป็นรองนายกคุมตำรวจนะท่านทำเฉียบขาดนะครับ เขายังไม่เอาเลยนะครับท่านเสรีพิสุทธิ์มีสสหนึ่งคนนะผมไม่มีสสเสือเสืออะไรกับเขาเลยเนี่ยเขาไม่ให้ผมให้เสียโควต้านะครับนะครับ ของเราเนี่ยทหารเขาประกาศใช้กฎอัยการศึกแล้วไงคุยกับรัฐบาลมันก็ไม่ได้ นะครับคุยทหารเขาก็ไม่ยอม ไอ้ฮุนมาเน็ตมันเลยบอกว่ารอคุยกับคนมีอำนาจที่แท้จริงนะครับ คนมีอำนาจที่แท้จริงคือทหารเชื่อฟัง พูดแล้วทหารฟังนะครับ แล้วก็ท่านอดีตนายกทักษิณฟัง นะครับ ถ้าคุยกับ คนเนี้ยจบผมก็มองว่ามันจะเป็นใครล่ะ ก็คงต้องเป็นท่าน พลเอกประยุทธ์นะฮะองคมนตรีเนี่ยซึ่งพี่ทักษิณก็ยังให้ความ ไว้เนื้อเชื่อใจเคารพเกรงใจกันนะครับ ถึงท่านพลเอกประยุทธ์จะเป็นรุ่นน้อง นะครับ และตอนนี้ท่านเป็นองคมนตรีก็เป็นตัวกลางคุยให้นะครับฮุนมาเน็ตนะครับท่านฮุนมาเน็ตหรือฮุนเซนก็ติดต่อพลเอกประยุทธ์ก็ได้ เป็นตัวกลางคุย นะครับ ทหารก็จะเชื่อฟัง และเราก็มานัด พร้อมกัน ว่าถอนทหารกลับกรมกองแค่นั้นแหละ ไม่ใช่มาตรึงกำลังอยู่อย่างนี้นะครับ นัดกันว่าในวันพรุ่งนี้เวลา สิบสองนาฬิกาตรง คุณก็ถอนทหารกลับไปเข้ากรมกองเราก็ถอนทหารกลับกรมกองด่านก็เปิดปกติ อย่าไปถืออีโก้ถือทิฐิกันเลยผมรู้ว่าคนแก่มันถือถือทิฐิ มานะสูงนะ ประชาชนคุณเดือดร้อนไง นะครับของเราเนี่ย ยังมีทางไป นะครับผลไม้ไปขายเวียดนามทางนั้นไม่ได้เขาก็ต้องส่งไปทางเรือ นะครับมันไปทางรถมันสะดวกหน่อยไง ผ่านกัมพูชาไปเวียดนาม พ่อค้าน่ะตอนนี้เขาก็ส่งทางเรือแล้วครับ เขาก็ไปทางเรือแทน นะมันก็ไปส่งเวียดนามได้ค่าใช้จ่ายสูงปลายทางก็สูงขึ้น แต่คุณน่ะแย่เลย น้ำมันคุณก็ ไออย่างนี้นะ ทหารเรือครับตำรวจน้ำครับต้องสกัดกั้นไอ้เรือที่จะมุ่งหน้าไปกัมพูชาให้หมดนะครับ อย่าให้น้ำมันเข้าไปนะครับ อย่าให้น้ำมันเข้าไปได้นะครับ ตอนนี้น้ำมันกัมพูชาราคาแพงมากนะครับ น้ำมันกัมพูชาราคาแพง นะครับ ข้าวของเครื่องใช้ราคาแพงมันก็มีคนไทย แย่นะคน